สวัสดีครับสวัสดีครับผมยศฮะยศจันทนาเสวีวันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าปีนี้ของอินดีมมันสนุกสนานกันยังไงสนุกสนานกันแบบไหนในปีนี้ของอินดีมครับวันที่1กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมา1เว็บชื่อว่าเว็บพันล้าน .com พิมพ์ภาษาไทยพิมพ์ภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะในเว็บพันล้าน .com เนี่ยมันจะเป็นแหล่งรวบรวมฮะเอาไว้แบบช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายแหล่ในเมืองไทยจะอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะเลยน่าจะมีจนตกผลึกเรียบร้อยก็คือ70กว่าเว็บไซต์คราวนี้มันสำคัญอย่างนี้ในการซื้อของผ่านเว็บไซต์ต่างๆเหล่านั้นของพวกเราสมาชิกอินดีมหรือใครก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้โดยที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอินดีมเนี่ยมันมีความพิเศษเกิดขึ้นครับ เราอาจจะเคยซื้อของ Lazada ราคา100จะดีไหมถ้าเกิดว่าเราแค่เปลี่ยนทางเข้าไปเข้าผ่านเว็บพันล้านแล้วเข้าไปซื้อของ Lazada เหมือนเดิมแล้วเราซื้อได้ในราคา95บาท ใช่มันถูกลง Lazada แบบเดียวกันเก็บเงินปลายทางเหมือนกันสินค้าทุกอย่างส่งมาแบบเดียวกันครับแต่ถูกลงนั่นคือการเปิดช่องทางให้คนทั่วๆไปครับใช้งานผ่านพันล้านได้อย่างน่าสนใจมากๆแต่สำหรับใครก็ตามนะฮะที่เป็นสมาชิกอินดีมนะครับเราสามารถที่จะได้รับ cashback ด้วย ผมซื้อ95บาทเมื่อกี้ยังไม่พอผมยังได้รับ cashback กลับมาอีกร่วม 10% น่าสนใจไหม cashback ก็คือได้เงินคืนกลับมาแสดงว่าถ้าเป็นสมาชิกอินดีมนอกจากได้ส่วนลดยังได้เงินคืนกลับมาอีกด้วยเริ่มใช้เริ่มซื้อของตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์เปลี่ยนที่ซื้อของซะมาซื้อผ่านเว็บพันล้านนะครับคราวนี้มันจะมี2ตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นครับพี่น้องนะฮะตำแหน่งที่1เราเรียกว่าตำแหน่งบรอนซ์ตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ บริษัทตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีสิทธิพิเศษที่น่าสนใจสำหรับนักธุรกิจที่เข้ามาในปี 2563 นี้นะฮะจะมีเรื่องของการได้ทริปท่องเที่ยวในราคาถูกลง การได้บัตรงานฟังก์ชันต่างๆของสมาชิกอินดีมในราคาถูกลงนะฮะมีการได้เข้าไปอบรมกับทีมผู้บริหารในคอร์สที่ชื่อว่า Make Me Millionaire หรือว่าสร้างกูให้เป็นเศรษฐีทีฟรีนะครับมีเรียกว่าวิทยากรของทางบริษัทก็คือพี่ก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะฮะมีทางพี่โจเจ้าพ่อคอนเน็กชันเมืองไทยแล้วก็มีคุณแนนนี่นะครับดารานักร้องที่มีชื่อเสียงที่ผ่านระบบกระบวนการความคิดในการอบรมมาหลายปีมากเขาจะมาสร้างให้ทุกคนกลายเป็นเศรษฐีได้ นี่ตำแหน่งบรอนซ์นะ ไม่ตื่นเต้นเอาจริงๆที่ผมไปตื่นเต้นนะผมไปตื่นเต้นตำแหน่งที่2นะฮะคือตำแหน่ง Silver ในตำแหน่ง Silver มันแจ๋วตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตัวเราเองทำได้เป็นตำแหน่ง Silver ได้นอกจาก3ข้อหลักที่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกไง Silver มันน่าสนใจกว่าเพราะว่ามันมีอย่างที่4ด้วยอย่างที่4เนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแหละอะไรที่เป็น unseen ของประเทศไทยนะเราจะได้ไปเที่ยวพร้อมกับทีมผู้บริหารครับฟรีเลยนะฟรีอย่างที่5ทำไมยศต้องพูดถึงเว็บพันล้านเมื่อกี้ทำไมถึงมี Lazada มี Shopee มีโอ้ยเว็บช้อปปิ้งอีก70กว่าเว็บอยู่ในนั้น ให้นึกภาพอย่างนี้ครับในนี่คือข้อที่ 5 นะ ยอดขายทั้งหมดของเว็บพันล้าน ไม่ว่าจะมาจากการซื้อของเว็บไหนก็ตามแต่ที่ผ่านทางประตูทางเข้าของเว็บพันล้าน เขาจะยักออกมา 3% 3% ของยอดขายตรงนั้นทั้งหมดครับ เอามาแบ่งให้กับใครก็ตามที่อยู่ในตำแหน่ง Silver เป็นเงินบำนาญตลอดชีวิต ใช่ ตลอดชีวิตมันคือบำนาญไง ถ้าเราขึ้นตำแหน่ง Silver ได้เพียงแค่ครั้งเดียว นั่นหมายถึงเรามีโอกาสจะได้บำนาญเหมือนข้าราชการไปตลอดชีวิตเลยนะจริงบรอนซ์โคตรง่าย
วิธีการขึ้นตำแหน่ง
ไม่ว่าคุณจะสมัครมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะสมัครมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีนี้เพิ่งเริ่ม ไม่รู้ ถ้าเกิดคุณเป็น L ถือว่าคุณผ่านเงื่อนไขข้อที่ 1 ตอนนี้เป็น S คุณยศ เดี๋ยวตอนนี้รู้เงื่อนไขของบอลแล้วขอ up เป็น L ได้ไหม ได้เฮ้ยตอนนี้เพิ่งจะได้ยินเรื่องของอินดีมเป็นครั้งแรกเป็น L ก่อนเลยได้ไหม ได้ ถ้าเกิดคุณเป็น L แสดงว่าผ่านเงื่อนไขข้อที่ 1 ครับ เงื่อนไขข้อที่ 2 ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เพราะเราใช้วิธีการว่า เพียงเรามีการแนะนำสมาชิกตรง ให้เป็นฝีมือเราแนะนำตรง จะอยู่ข้างซ้ายก็ได้ จะอยู่ข้างขวาก็ได้ 2 คนครับ อยู่ซ้าย 2 คนก็ได้ ซ้าย 1 ขวา 1 ก็ได้ หรือขวา 2 คนเลยก็ได้ ขอให้เราเป็นคนแนะนำตรงในไซส์ L มีรายละเอียดลึกลงไปกว่านี้อีกนิดนึง หากว่าสมาชิกท่านนั้นเป็นสมาชิกเดิมของเราอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ไซส์ S ตอนนี้ครับถ้าเกิดเขามา up ไซส์ L ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป แสดงว่าครบคุณสมบัติที่ตัวเราด้วยนะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ครับ ถ้าเป็นไซส์ L ที่เราแนะนำตรง หรือ up ไซส์ขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราจบเงื่อนไขคุณได้เป็นบรอนซ์ทันทีครับ หลังจากคุณเป็นบรอนซ์เสร็จเรียบร้อยการจะขึ้น Silver ง่ายกว่าอีก เพราะวิธีการขึ้น Silver คือไปสร้างความสำเร็จให้ L ที่เราแนะนำกลายเป็นตำแหน่งบรอนซ์ครับ ถ้าเกิดเราไปสร้างความสำเร็จให้ L ที่เราแนะนำมากลายเป็นตำแหน่งบรอนซ์ได้ 2 คน ซ้าย 2 คนก็ได้ ขวา 2 คนก็ได้ หรือจะซ้ายคนขวาคนก็ตามใจ ตัวเราจะกลายเป็น Silver ทันที แล้วได้มีโอกาสเข้าไปหารรายได้ 3% ที่ผมพูดเอาไว้ในตอนแรกทันทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะมีสูตรหรือเทคนิคอะไรดีๆ ง่ายๆ ที่จะทำให้คนเริ่มต้นใหม่ ย้ำนะทำให้คนเริ่มต้นใหม่เนี่ยกลายมาเป็น Silver ได้ง่ายๆ ภายใน 1 อาทิตย์บ้าง
อ่ะตอนนี้
เดี๋ยวเจอกันครับรู้แล้วว่าเป็นบรอนซ์เป็น Silver ได้อะไรแล้วทำไมมันถึงควรจะต้องได้ กูอยากได้บำนาญกูต้องขึ้น Silver ให้ได้นะฮะ รู้ละว่าเงื่อนไขการขึ้นบรอนซ์ขึ้น Silver ทำยังไงคราวนี้สำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่นะครับ อยากจะรู้สูตรว่าเราใช้สูตรอะไรกันทำไมเราถึงขึ้น Silver กันได้ไวขนาดนี้ วิธีการง่ายๆมากเลย เราเรียกมันว่าสูตร 1 2 3 แค่นี้จริงๆ เริ่มทำตาม 1 คือเริ่ม 2 คือทำ3 คือตาม เริ่มครับตัดสินใจง่ายๆ จะอัปเกรดมาหรือจะสมัครสมาชิกก็ตาม เป็นไซส์ L หลังจากเราตัดสินใจเป็นไซส์ L แสดงว่าข้อที่ 1 ผ่านแล้วจ้า ผ่านแล้วฮะทำล่ะ หน้าที่ของพวกเราคือนักประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นวิธีการทำของเราคือออกไปประชาสัมพันธ์ครับ จะ Facebook จะ LINE จะออกไปคุยกับเพื่อนข้างบ้าน จะไปเยอะแล้วแต่อะไรก็ตามแต่ที่เป็นการไปเล่าเรื่องราวให้คนที่ยังไม่เคยรู้จักอินดีมฟัง เรียกว่าการประชาสัมพันธ์ เราขอ2คนครับ ไปประชาสัมพันธ์ให้มีคนรู้จักธุรกิจอินดีมเพิ่มขึ้น2คน เรียบร้อยฮะ ข้อที่3มาแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนะ ข้อที่3คือตามครับ ในหัวข้อการตามง่ายๆเลย คือไปตามให้อี2คนนี้ มาทำแบบเดียวกับเราครับ ให้เขามาเริ่มเป็นไซส์ L ให้เขามาทำด้วยการประชาสัมพันธ์กี่คน2คน แค่นั้นครับ นี่คือหน้าที่ของการตาม เริ่มที่ตัวเราทำในการประชาสัมพันธ์2คน และตามให้2คนนี้ทำเหมือนกับเราทุกข้อ คือเริ่มทำตาม สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ตอนที่คุณเริ่มครับ คุณเป็น L พอคุณไปทำคุณมี2คนที่เป็น L เข้ามาใช่ไหม แสดงว่าตอนนี้คุณอยู่ตำแหน่งอะไรจำได้ไหม บรอนซ์ไง คุณขึ้นบรอนซ์แล้วนะฮะ มีรายได้เกิดขึ้นแล้วด้วย ยังไม่พอ พอคุณไปตามให้คนนี้เริ่มเสร็จ ตามให้เขาทำครับ ไปแตกมาอีกคนละ2ตัวเขาจะกลายเป็นตำแหน่งบรอนซ์ บรอนซ์ เมื่อคุณมี2บรอนซ์ที่คุณแนะนำตรง คุณจึงเป็นตำแหน่ง Silver ไง ได้บำนาญกินตลอดชีวิตแล้วนะครับ แค่เริ่มทำ ตามจบ ง่ายๆแบบนี้เลย นี่คือเทคนิคครับ ที่จะทำให้คุณกลายเป็น Silver ได้ภายใน 7 วัน ถ้าเราทุกคนโฟกัสการเป็น Silver ภายใน 7 วันลองนึกดูสิครับ ว่าอัตราการเติบโตของทีมจะเป็นยังไง และพี่จะมีเงินปลดหนี้ได้ขนาดไหน นี่แค่โบนัสที่เกิดขึ้นเป็นพิเศษในปีนี้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจในโบนัสข้ออื่นๆ ที่เราทำกันมาเกือบ 2 ปีแล้ว มีคนปลดหนี้หลักล้านไปได้แล้วมากมาย ไปฟังคลิปต่อๆไปของอินดีมนะครับสำหรับวันนี้ผมยศจันทนะเสวีขอตัวไปก่อน อย่าลืมนะครับ 1 2 3 ทำให้ได้ภายใน 7 วัน 7 วันนี้คุณกลายเป็นคนที่มีบำนาญกินตลอดชีวิตนะครับสวัสดีจ้า บ๊ายบาย